สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปรับ ก้อนเมฆในเกมนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราต้องมีตัว PURE ก่อนนะครับ คือตัวนี้นะ ซึ่งมันหามาจากตรงนี้นะครับ เราต้องไปซื้อของเขานะครับ มันก็จะมี member ของเขานะครับ คือหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งดอลนะครับ ซึ่งถ้าเราได้มาแล้วก็จะเป็น ได้มาโฟลมันจะเป็นแบบโฟลเดอร์นะครับ แตกไฟล์มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครมีโซอยู่ให้กดตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลงโซนะครับ ให้กดตัวนี้เนาะ กด install app นะครับ ไปโฟลเดอร์ที่เรา ติดตั้งเกมนะ อ่ะ อันนี้ มันจะไม่ขึ้นเหมือนของผมนะครับ เพราะว่าของผมมันลงไว้อยู่แล้วนะ โอเค พอมันติดตั้งเสร็จนะครับ เปิดตัวคอนเทนต์ขึ้นมานะครับ ไปที่ setting custom shader pack แล้วก็ Voucher เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น PURE นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าเกมได้เลย พอเข้าเกมแล้วนะครับ ก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีสองตัวนะ PURE Config กับ R Planner นะครับ พอเรา มันก็จะเป็นสองตัวนี้ วิธีการปรับเมฆนะครับ ก็ ตอนนี้เมฆมันเป็นแบบธรรมดาเนาะ กดตรงฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาตรงตัวนี้ แล้วก็เราแก้เมฆนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกอันไหนก็ได้ แล้วแต่เลย อันนี้ใช้ได้ทั้ง ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนาะ ส่วนถนนเราอยากให้มันเป็นแบบฝนตกใช่ไหม ปรับตัวนี้ แต่นี้ได้เฉพาะออฟไลน์นะครับ ส่วนด้านข้างนี่ปรับเวลา อยากให้เป็นเวลาไหนยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันเอาไว้ปรับพวกแสงพวกอะไรนะครับ อันนี้จะใช้เวลากลางคืนนะครับ มันจะมีดาวนะ เดี๋ยวปรับเวลาให้ดู ปึ๊บ นี่ครับ มีดาวเห็นไหม แต่ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่มีดาว แต่นี้ก็แล้วแต่ฟิลเตอร์ด้วยนะครับ เราต้องมีฟิลเตอร์ของ ตัว PURE ด้วย ซึ่งถ้าไม่มีฟิลเตอร์ของ PURE มันจะเป็นยังไง ก็จะออกมาประมาณ นี้ มันจะมืดมากเลยนะครับ มันจะไม่เห็นฟิลเตอร์ PURE ก็ หา ใน Google ได้เลยนะครับ แต่ไอตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวนี้เนาะ มันก็จะสว่างหน่อย ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดเราปรับแล้วมันไม่สวยนะครับ มันจะมี สคริปต์ การปรับให้นะครับ ก็จะเป็นพวกนี้ แต่พวกนี้ก็ต้องซื้อมาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าติดปัญหาสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ